เป็นผู้เล่นใหม่ แต่อยากได้ของถูกงบน้อยๆ เริ่มเล่นแบบตึงๆ ด้วยตัวละครจุดช่ำแบบโหดๆ โอ้โห ตัวละครเติมก็แพง มีงบร้อยกว่าบาททำยังไงดีครับเนี่ย อ่าหอเติมตัวเดียวนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าโร เติมสดก็เชื่อในเกม ก็รู้สึกว่า ร้อยกว่าบาทร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทก็ซื้อได้แค่ตัวเดียวเองเหรอครับเนี่ย ต้องเติมถึงสี่ร้อยโลกันเลยทีเดียว เห็นราคาและจี๊ด เราขอแนะนำ Bloxth มีกิจกรรมใหม่แจกหนักจัดเต็ม เมื่อซื้อสินค้าใน Bloxth ลุ้นรางวัลมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกันเลยทีเดียวครับ แล้วรออะไร เมื่อคุณเข้ามาในลิงก์หลานใต้วิดีโอนี้ หรือว่าจะพิมพ์ Google กับร้าน Bloxth คุณก็จะเจอกับโปรโมชั่นต่างๆ ด้วยโปรโมชั่นพายุ gem นะครับ โอ้โหดูดิ แต่ละตัวนะฮะ ก็จะมี gem ติดมาด้วย ที่สำคัญเราขอแนะนำ gem สุดตึง ที่เราเสีย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท งบไม่ถึง สองร้อย ขาดอีก หนึ่ง บาท เราก็จะได้ Engineer หนึ่งตัว และที่สำคัญได้ถึง ห้าพัน gem อีกด้วย ห้าพัน gem นี้ ซื้อตัวอื่นได้แบบแหลกลานกันเลยทีเดียว โคตรคุ้ม รออะไรสิครับ จัดกันเลย ขั้นตอนต่อไปเราก็เข้ามาในหน้าเติมตังครับผม ที่สำคัญเลยเราขอแนะนำวิธีการเติมแบบสุดคุ้ม ไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น การเติมแบบซองครับผม เราก็จะเสียค่าธรรมเนียมนะฮะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เยี่ยมไปเลย เมื่อเราทำการเติมเงินเสร็จแล้ว เราก็ทำการเลือก unit ที่เราจะซื้อ Engineer กับเงินอีก ห้าพัน จุกๆ แล้วก็ทำการเลือก ไอ ดี ที่เราจะเติมลงไป ต้องปิดสองชั้นด้วยนะจ๊ะ ไอ ดี ที่เราจะซื้อนั่นก็คือ ไอ ดี นี้นั่นเองนะครับ เพราะว่า ไอ ดี ที่แล้วเราก็ซื้อไปแล้วนี่หว่า เฮ้ย เปลี่ยน ไอ ดี บ้างนะฮะ ส่วนเราปิดสองชั้นไหม เราก็ปิดแล้ว อย่าลืมปิดสองชั้นด้วยนะครับ วิธีการปิดสองชั้นก็จะมีบอกในเว็บด้วยเช่นกัน เมื่อคำสั่งซื้อเสร็จแล้ว เราก็จะได้ของในตัวนะครับผม ได้ตังมา ห้าพัน gem และที่สำคัญ Engineer ก็ได้มาด้วย เยี่ยมไปเลยครับ เซตนี้ เฮ้ย ได้เลเซนติดมาด้วยนะฮะ ส่วนตัวละคร Engineer นั้น เราหาไม่ได้แล้วนะครับผม เพราะว่าเป็นตัวละครที่ แล่แล้วนะฮะ ตรึงเปี้ยกันเลยทีเดียว ถ้าเราซื้อแบบนี้น่าจะคุ้มแหละ และหลังจากนั้นเราก็เอา ห้าพัน gem ของเรานั้น ไปซื้อใน Trading Plaza แบบยับยับ บอกคำเดียวครับ ห้าพัน gem นี้หวานหวานได้ซื้อแบบเรียบกันเลยทีเดียว เนี่ยฮะ สตรีมเมอร์นะครับ ต้องเติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท ก็ซื้อได้ นะครับผม Clockman Woman ก็ซื้อได้ครับ ตัวเติมทั้งหมดแทบจะซื้อได้ทั้งหมดในนี้เลยนะฮะ เยี่ยมไปเลย หรือว่า Titan Clockman ก็ยังซื้อได้ เออ เอาหมดนะครับ ตอนนี้เราก็ไล่ดูนะฮะ เราขาดตัวอะไรเราก็ซื้อไป ขนาดหน้า Godly เราก็ยังซื้อได้ แต่ตอนนี้ซื้อซานต้าก่อนแล้วกัน และเราก็ไล่ซื้อตัวละครที่เราอยากได้แบบยับยับแน่นอนว่าในงบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทไปถึง สองร้อย อ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้ unit แบบเยอะมากๆครับผม แบบที่เราเลือกเองด้วยนะครับ เฮ้ย เราก็ลองไล่ตลาดดูนะ ว่าเราจะเอาตัวไหนบ้าง บางตัวก็ถูกถูกแต่เรามีอยู่ ห้าพัน หวานหมูละทีนี้ และนี่คือตัวละครที่ผมไล่ซื้องบ ห้าพัน gem ครับผม เหลืออีก สองร้อยสามสิบเอ็ด นะ หนึ่ง gem นี่ไม่นับนี่หว่ามันติดมาอยู่แล้ว ก็นั่นแหละครับผม เราก็ได้ตัวละครใหม่ๆมาถึง สาม ตัวละคร แล้วก็ตัวเงินอีกหนึ่งหวานเจี๊ยบเท่ากับว่าเราเสีย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เราได้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า unit กันเลยทีเดียว แบบนี้ก็หวานนะสิครับผม ถ้าหลายคนแล้วอยากซื้อแบบตัวตึงๆ แล้วก็ก็ลุงก็อตลี่ก็ยังซื้อได้นะจ๊ะ โอ้โหเพียบ หลังจากนั้นเราก็ไปลงด่านแบบโคตรมันด้วยกองทัพ โอ้โห นี่เป็นกองทัพ streamer and กองทัพ engineer สุดเท่ บอกคำเดียวว่าบวกกันยับยับกันเลยทีเดียวครับ อ่าฮะอ่าฮะโคตรตึง และยังไม่พอในเว็บ Bloxth แล้วก็ยังมีหลาย map ให้บริการครับ Toilet Tower Defense Anime Defender Bloxfruits เติม Robux ไอ ดี Pass ดันมีอนัตตี้ทิปอาคิดดู บริการดีขนาดนี้ต้องจัดแล้วล่ะครับทุกคน